คู่รักที่เกิดในวันจันทร์กับวันพุธ คู่นี้นะ เป็นคู่ การเงินการทอง ที่หาคล่อง เป็นคู่เจรจาแล้วเนี่ยนะ มีคำหวานต่อกัน แล้วบ้านไหนที่พูดแล้วมีคำหวานต่อกันเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ดี มีแต่เรื่องสิริมงคลเข้ามา ดังนั้นบรรยากาศดี ใช่ไหมพลังงานในบ้านดี เงินทองมักจะเข้าหาบ้านหลังนี้นะ บ้านที่มีคู่รักวันจันทร์กับวันพุธเนี่ย ถ้าเป็นในทางเลขศาสตร์เรียกว่าเป็นคู่เลขแห่ง สาริกาลิ้นทอง หมายความว่าไงหมายความว่าพูดแล้วเป็นเงินเป็นทอง อยู่ด้วยกันแล้วครองรักด้วยกันแล้วเนี่ยนะจะมีสมองความคิดจิตใจวาจาที่สื่อสารต่อกัน ไปในทางที่เสริมกันนะรักกันดีในทางโหราศาสตร์ข้อหนึ่งท่านก็ว่าเป็นคู่มิตรนะคำว่าคู่มิตรเนี่ยก็คือว่าสมัครสมานสามัคคีกันแล้วก็ทำมาหากินทำมาหาเงินกันดี ถ้ามองในแง่ความสัมพันธ์ส่วนบุคคลนะโดยส่วนรวมคนที่เกิดจันทร์กับพุธและอยู่ร่วมกันเนี่ยนะมักจะเป็นคู่ที่ รู้ใจกัน แล้วก็มีความนุ่มนวลอยู่ในระดับที่ เหมาะสมกันกล่าวคือคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยนเป็นพื้นฐานเป็นคนที่มี การสังเกตสังกากิริยาของอีกคนหนึ่ง ในขณะที่วันจันทร์มองไปที่วันพุธเนี่ยวันจันทร์จะเห็นความฉลาดเฉลียวของคนเกิดวันพุธวันจันทร์จะเห็นการ มีวาทศิลป์หัวการคิดการค้าแล้วก็ชื่นชมเขาเพราะว่าคนเกิดวันจันทร์นะชอบลอบสังเกตคน จะเห็นกิริยาคนจะอ่านภาษากายอ่านดวงตาอ่านทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ตีความได้ในขณะที่คนเกิดวันพุธเนี่ยก็จะมองคนเกิดวันจันทร์น่ะด้วยความรู้สึกของความรักด้วยความรู้สึกของ ความพิเศษที่ว่าเป็นคนอ่อนโยนโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าคนวันจันทร์คนนี้เป็นคนรักของตัวเองแล้วก็ดูแลตัวเองใช่ไหมคนวันพุธก็จะยิ่งรักยิ่งปลื้มนะมากขึ้นทุกวันดังนั้นเนี่ยที่เขาว่าคลั่งรักเนี่ยไม่เกินจริงคนวันจันทร์กับวันพุธเนี่ยนะพออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยยิ่งอยู่กันก็ยิ่งรักกัน แล้วโดยรวมแล้วเนี่ย ถ้ามองในเรื่องของการเงินการทองเนี่ยเนื่องจากคุณสมบัติของคนวันจันทร์เนี่ย ถี่ถ้วน นะในการที่จะใช้เงินใช้ทอง แล้วคุณสมบัติของคนวันพุธเนี่ย ก็ฉลาดในการหาเงินในการลงทุนดังนั้นความถี่ถ้วนกับการฉลาดหาเงินเมื่อมาอยู่รวมกันมันก็จะกลายเป็นความสำเร็จและร่ำรวยได้ไม่ยากนะอันนี้คือในระดับที่ มีความสัมพันธ์ที่ดีกัน นะแล้วก็มันจะ เอื้อไปถึงเรื่องของ การทำงานธุรกิจการเงินการทอง จะเปิดร้านเปิดกิจการด้วยกันเล็กๆใหญ่ๆก็แล้วแต่ดีหมด ถึงแม้ไม่ได้เปิดร้านเปิดกิจการหรือทำงานร่วมกันนะ คนเกิดวันจันทร์กับวันพุธนะ เป็นที่ปรึกษากันได้ สามารถที่จะใช้มุมมองของตนเองที่มีต่อเรื่องโน้นเรื่องนี้นะให้ คำปรึกษา ให้แรงบันดาลใจให้แง่คิดที่อีกคนนึงยังมองไม่เห็นมันก็กลายเป็นเสริมความสำเร็จซึ่งกันและกันนะดังนั้นวันจันทร์กับวันพุธนี่อาจารย์แนะนำเลย เป็นคนรักกันแล้วเนี่ย แค่ค่อยๆคิดค่อยๆพูดจากันค่อยๆวางแผนกันเนี่ยมันจะได้แผนของการงานของการเงินที่มันค่อยๆออกมาทีละนิดทีละหน่อย นะแล้วก็เป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ร่ำรวยในอนาคต อาจารย์จะบอกว่า สิ่งที่ดีเนี่ย มันมีเยอะแยะเต็มหมดเลย ถึงอาจารย์ไม่พูดเราก็รู้แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังมากๆต่างหากที่เป็นห่วงเอาสิ่งต้องระมัดระวังมากนะ คนเกิดวันจันทร์เนี่ย เวลาที่เรา เกิดความกังวลในใจ เกี่ยวกับคนเกิดวันพุธเช่นคนเกิดวันพุธบางทีเขามีโลกส่วนตัวสูง เราก็รู้สึกว่าเขาไม่รักเราหรือเปล่าเขามีความลับอะไรกับเราหรือเปล่า หรือเขามีคนอื่นหรือเปล่าเหมือนกับไปจุกจิกหรือไปหึงเขา ในขณะคนเกิดวันพุธมองคนเกิดวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์ทำไมเหมือนกับว่า หลายต่อหลายครั้งเป็นห่วงเราก็ดีนะแต่ว่าทำให้เราอึดอัด แล้วหลายต่อหลายครั้งเช่นเดียวกันคำถามหรือข้อสงสัยของคนเกิดวันจันทร์ที่มีต่อคนเกิดวันพุธ มันทำให้เกิดความรู้สึกว่าอารมณ์เสียเพราะ ถามด้วยความแคลงใจ <laughs> เหมือนกับว่า คนเกิดวันพุธบางทีเขา เน้นในเรื่องของการ ทำหากินหาเงินหาทองใช่ไหม จะต้องคุยกับใคร นะก็เพื่อธุรกิจการงานอย่างเงี้ย แล้วมันก็ช่วยไม่ได้ที่ วาจาของเกิดวันพุธเนี่ยเป็นวาจาที่มีเสน่ห์ไง พอมีเสน่ห์เสร็จเป็นไงพอพูดกับคน คนก็ติด ก็รักก็หลงก็ชอบ มันจึงมีอะไรที่ เขาเรียกนะเกิดความรู้สึกหวั่นไหวในใจคนเกิดวันจันทร์ <laughs> แล้วมันก็ นำมาสู่ความขัดแย้งด้วยความไม่เข้าใจกันว่า มีอะไรที่พิเศษเกินกว่า เรื่องของธุรกิจการงานหรือเปล่านะคนวันจันทร์ก็จะมีปัญหากับคนพุธในแง่นั้น คนพุธเองก็จะมีความรู้สึกว่า สิ่งที่ตัวเองทำเนี่ย มันถูกแล้วที่มันจะต้องรักษาสัมพันธภาพ มันถูกแล้วที่จะต้อง มี การสนับสนุนหรือมีการเขาเรียกนะ นิยมชมชอบจากคนที่ต้องค้าขายด้วยเพื่อความยั่งยืนในทางธุรกิจ ดังนั้นเนี่ย มันก็จะกลายเป็นประเด็นนะที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกสำหรับคนเกิดวันจันทร์และวันพุธคือเรื่องความขี้หึงแล้วก็ มีความรู้สึกว่า มีคนมาติดอกติดใจกัน ในขณะที่คนเกิดวันพุธเองอ่ะมองไปที่คนเกิดวันจันทร์อ่ะซึ่งของคนเกิดวันจันทร์เนี่ยวันพุธเองบางทีเขาก็รู้สึกว่าวันจันทร์เนี่ย เจ้าเสน่ห์เกินไปหรือเปล่าที่จริงอ่ะไม่ได้เกินหรอกมันเป็นธรรมชาติซึ่งเลี่ยงไม่ได้ที่คนเกิดวันจันทร์จะมีเสน่ห์จะมีคนมาหลงรักมาแอบชอบแต่เด็กแต่เล็กด้วยซ้ำ พอโตมาเนี่ย คนเกิดวันจันทร์จะเพศใดวัยใดก็แล้วแต่ด้วยความเป็นคนอ่อนโยน ด้วยความเป็นคน take care ดูแลคนคุยกับใครเนี่ยมันก็ดูเหมือนกับว่าใจดีกับเขาไปซะหมดคนเกิดวันพุธก็อาจจะมีปัญหากับคนเกิดวันจันทร์ในแง่ที่ว่า ทำไมถึงรู้สึกว่าให้ความเป็นกันเองหรือพิเศษกับคนโน้นคนนี้มากเกินไปมันมากเกินจนพอ กันแล้วว่าเกิน งามหรือเปล่าตรงนั้นเกิดพุธก็จะมีปัญหาได้ดังนั้นให้เข้าใจธรรมชาติกันเลยกันแล้วก็ให้อัปเดตกันบ่อยๆนะว่าอ๋อที่เราทำแบบนี้คุยแบบนี้เหตุการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยมันเพราะ มันมีเหตุทางด้านของธุรกิจการงานใดๆก็แล้วแต่มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์น่ะของคนสองคนไปด้วยกันได้และไม่ไปกระทบ ต่อเรื่องของธุรกิจเรื่องของการงานที่มักจะไปด้วยได้ดีอยู่แล้วถ้าเกิดเป็นคนรักกันใช่ไหมถึงแม้ว่าคนสองคนนะพุธกับจันทร์เนี่ย เป็นคนรักกันถึงแม้ไม่ได้ทำงานด้วยกันน่ะก็ยิ่งต้องทำความเข้าใจในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กันอยู่ดีเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆตรงๆแต่ละคนน่ะเสน่ห์แรงทั้งคู่ มันเลยกลายเป็นว่า ถ้าเราแวงกันอะไรกันเนี่ยมันจะทำให้ใช้ชีวิตได้ไม่มีความสุข ส่วนการที่เราจะเสริมดวงให้คุยกันง่าย ให้เรื่องมันราบรื่นง่ายไม่ต้องเหนื่อยนะเอาเวลาทำมาหากินดีกว่าเนาะ ให้ทำแบบนี้ วันจันทร์วันพุธนะส่งชื่อสกุลมาให้อาจารย์ถ้าเอาแบบแค่ขั้นพื้นฐานอะเราอยากอยู่กับคนนี้ไปเรื่อยๆสามัคคีกันทำมาหากินด้วยกันก็ใช้ลักษณะการเสริมดวงด้วยยันมหาเศรษฐีคู่รักยันมหาเศรษฐีคู่รักเนี่ยนะอาจารย์จะให้ส่ง ชื่อสกุล เอามาให้อาจารย์เขียนลงไปในยัน พอเขียนเสร็จแล้วเนี่ย ก็จะเป็นยันคู่รักที่มีดวงคู่กันก็เอาไปตั้งวางไว้ที่เก็บเงินตั้งวางบูชาก็ได้แบบนี้จะทำให้สามัคคีหาเงินหาทองกันไปเรื่อยๆแต่ถ้าใครซีเรียสมากว่าเราจะอยู่คนคนนี้ไปตลอดเลยเป็นคนที่เราเลือกแล้วให้เราเนี่ย คิดนะว่าเราเนี่ยอยากจะผูกชีวิตไว้กับเขาแล้วก็ให้ดวงดีไปด้วยกันไม่มีมือที่สามเข้ามาสอดแทรกให้ส่งทั้งชื่อสกุลวันเดือนปีเวลาเกิดไม่ครบเนี่ยนะอาจารย์จะมาลงในกะลาตาเดียวคู่รักกะลาตาเดียวคู่รักเนี่ยนะเป็นการเสริมโชคเสริมลาภเสริมดวงเสริมบารมีให้คู่กันไป แล้วพอสวด7วัน7คืนเสร็จแล้วเนี่ย ดวงชะตาทั้งสองคนเนี่ยจะถูกยกขึ้นไปไม่ให้มีใครเข้ามาสอดแทรกตรงกลางได้แล้วเมื่อไหร่ที่ดวงคนหนึ่งเป๋ไปอีกคนหนึ่งก็จะมาค้ำมาคูณก็ได้แล้วทั้งสองคนเนี่ยนะไม่ว่าปีใดจะเป็นปีชงนะปีใดจะเป็นดวงตกก็รอดพ้นได้หมด ทั้งชีวิตนี้ตลอดชีวิตไม่ต้องไปแก้ชงไม่ต้องไปกลัวดวงตกนี่คือการเสริมดวงที่ดีสุดสำหรับคนเกิดวันจันทร์และวันพุธสำหรับคนที่ซีเรียสและคิดว่าคนนี้จะเป็นคู่เราตลอดไปไม่มีใครเข้ามาสอดแทรกได้นี่คือการเสริมดวงความรักชั้นสุดยอดชั้นสูงสุด